เธอจะไปอยู่กรุงอยู่เมืองกรุงหัวใจรอ
เฮ้ย
ยามที่เธอจะไปตัวพี่หวันไว้ทำไมลังรอเพราะเธอจะทำนั่งงอเพราะเธอจะทำที่กอฮักคอฮักคอตะป๊อกฮักคอ คอเยี่ยมดีพี่เอาใหม่เลย
เกี่ยวอะไรกับพ่อกูล่ะมานี่
ฮักฮักคอฮักคอ
มานี่มั้งหน้าดิเธอเป็นใครเนี่ย โอ้ย ลักษณะนี้น่าจะเป็นลงนะมาแน่เลยใช่ไหมเนี่ย ยังอยู่ไหมเนี่ยอ๋อแผ่นทองหน้าผาก โอ้ มีเพลงไหม
เพลงอะไรไม่มี
ไม่มีเหรอเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
อ่า พี่ หนูช่วยไหม
โอ้โหนี่ก็อวยไม่ได้ดูเลยเลย
เป็นขับหนู
อ๋อแฟนคลับแฟนคลับสวยสวยจ้ะแล้วมาทำอะไรเนี่ย ได้ยินที่กูคุยกับมึงไหมเนี่ยมึงมาทำอะไร
นักแต่ง
มางานแต่ง
อ่ะ
เอารู้เหรอว่าใครแต่ง
เอา ใครคะ ฮะ ไปอีกรอบเท่าไหร่นะแม่ ยี่สิบ นะ
ดนตรีขึ้น
เดี๋ยวตีขึ้นหักคอไอ้เชี่ย ยี่สิบนะ
ทั้งงานมีแม่คนนี้มันอยู่คนเดียว
เธอจะไปอยู่กรุงพอยี่สิบ
เฮ้ย เราไม่จบเลย
มันยี่สิบไงแม่
ฮะ
เพื่อนสอนรามเขาบอก
สำหรับผมรุ่นนี้เหรอ
เขาเป็นแฟนคลับ
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ตอบก่อน
ติ๊กติ๊กแม่ดูติ๊ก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  มึงว่าแม่กินเหล้ายี่ห้ออะไรวะ
ทำไมเราจะไปซื้อกินมั่งเนี่ย
พี่ได้ข่าวมีงานแต่งอ่ะ
ได้ข่าวมีงานแต่ง
เอ้า
รู้เหรอว่าใครแต่งวันนี้
เอ้าแพ้สักอย่างไง
เอ้ยรู้จริงนี่ว่าไปไปไปต้องเชิญไปด้านในก่อน
ได้ค่ะ
ไปพบ
ขอโทษค่ะขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ
หนูตด
เป็นเรื่องสตรีเดินตดได้ไงล่ะเธอ
เออ
เดินให้มันเรียบร้อยนั่งให้มันเรียบร้อย เฮ้ยมึงไปตบใส่หน้าเจ้าได้ไงเวน
อะไร
เขาเป็นเจ้าเมือง
เอาควายตูดมีฟันเน้นไง
ทำไมล่ะ
มึงนึกจะตดมันก็ตดนั่นแหละมันอันไม่ได้ป่ะ
มันน่าเกลียดนี่เขาเป็นเจ้า
อ่ะทำไมน่าเกลียดก็น่าเกลียดกันทั้งประเทศไทยอ่ะตดผิดตรงไหนวะ
มันไม่ได้ผิดหรอกก็ต้องดูกาลเทศะด้วย
ไอ้ควายถ้ามึงอยากฟ้องมึงก็ไปทำพรบคอมพี่ตดดิ
เกลียดเถียงกับมึงแล้วมึงคุยกับเจ้าไปดูไป
แม่งดูพี่ตดผิดตรงไหนวะ
เบล นี่แสดงว่านครปฐมในฝนตกหนักนะเนี่ย
ทำไมพระองค์ท่าน
รู้ได้ไง
น้ำท่วม
เล่นไว เล่นไว
อะไร
หลับ
ไอ้ ป้าแก้วไปชอนล่ะ
หลับจริง หลับจริง
กูบอกเลยไงว่ารับลิเกให้ดูอายุด้วย แล้วบอกลิเกใหม่ลิเกใหม่ใหม่ที่อะไรลองพ่อแก่เหี้ย
เออยังดีนะกูไม่แก่
เป็นไงฮากันคลืนกันคลืนเจ้า
เป็นไง
นี่แล้วพรุ่งนี้ต้องไปร้องเพลงกันเช้านะพวกหนูเนี่ย
เออ
วันนี้ก็เช้าพรุ่งนี้ก็เช้า
ดีมาก อือฮึ
นี่ถ้าเกิดว่ามีรับงานเช้าอีกหนูว่าจะแดกม้าเล่นกันแล้ว
เฮ้ย พรุ่งนี้ว่าจะส่งเพื่อนไปร้อง
ใคร
เพื่อนมึง
นี่นี่ร้องเพลงเป็นเหรอ
นะ
ก็ก็ว่าจะมีมีเพลงให้ร้องไหม
พ่อมดไงพรุ่งนี้จะร้องพ่อมด
ไหนลองสิพ่อมดพ่อมด
พ่อมดนะ เอาดิ
โอ้ยาคนนี้ยังมาอีกเลยเบลดิ
เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวจะส่งไปร้องให้พรุ่งนี้
พ่อมด
พ่อมด
เออ
โอมจะเป่ากระทะ
เฮ้ย
ใช่ปะเอาไม่ใช่เหรอ
ดูมึงยังถามอีกใช่ไหม
อันนี้อันนี้เพลงพ่อป๊อก นี่แข่งกับพ่อมดเลยพี่อ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
พ่อตาย
เฮ้ย
เฮ้ยร้องไงวะน่ะอยากฟังว่ะ
พ่อตายเนี่ยต้องมาอีกแล้ว เพลงพ่อตายแข่งกับพ่อมดดังเชื่อกูดิ
เนื้อเพลงเป็นยังไงร้องให้ฟังดิ
เอ่อถ้าพ่อฉันตายจะจ้าพาให้สะกดมนต์ให้เพื่อนเพื่อนเดินวนให้พวกทุกคนลุมเผา ตัดลูกผู้หญิงใส่ลงพ่อเราให้พ่อตายคาเต้าบอกเพื่อนเราพ่อตาย
โอ้อะไร
พี่เร็ว
มึง
ไปนู่นเลย
นุ่นเขาก็มีเพลงอ่ะพี่บอลไม่โปรโมทเพลงผมด้วยอ่ะ
ใช่ เพลงอะไร เพลงอะไรนะ
น่ารักแค่กับเธอไง
ที่หน้ามันตึงพอโดนส้นตีน
เออ
เฮ้ย ไม่ใช่
ตึงหมดทุกคนนะหัวหน้าหัวหน้าตึงหมด
หน้าเป็นอย่างนั้นเอง
บุคลิกของเขา
เออ
ใครก็ได้รอบค่าอย่างคนนั้นที่ผม
ฟังไม่ถึงเขาเป็น เอฟ ซี